น้ำพริกกะปิ บ่มีผักขาทอดก็เอามะเขือซุปแป้งซุปไข่ทอดเนาะจ้ะเนาะบ่มีผักขาซุปไข่ทอด <laughs> มะเขือกับซุปไข่ทอดแซ่บคือกันนะจ๊ะ ก็จะกินแค่นี้นะจ๊ะมื้อนี้ น่ากินไหมคะทุกคน ทอดมะเขือม่วงนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนจบนะคะ มะเขือม่วง มะเขือม่วงแล้วจ้ะมะเขือม่วง ลูกใหญ่ๆโตๆซุปไข่ทอดจ้ะ ซุปไข่ทอดกินกับน้ำพริกกะปินะคะ อยากกินอยากกินแบบนี้วันนี้ บ่ซุปแป้งแล้วจ้ะซุปไข่จ้ะ สไตล์ย่าย่า งานทอดๆ งานทอดๆ ไข่มันเหลือก็เทลงไปเลยจ้ะ ให้มันเป็นแผ่นอยู่ในนี้เลย รอให้มันเหลืองเลยค่ะ มะเขือชุบแป้งทอดนะคะทุกคน จะทำมะเขือม่วงชุบแป้งทอด ไม่ใช่ชุบแป้งทอด ซุปไข่ มะเขือม่วงซุปไข่เด้อจ้ะ เขือม่วงแบบนี้ ใส่แต่ผงรสดีเด้อจ้ะ บ่ใส่แนวอื่นจ้ะ ใส่พอมันนัวๆ จักหน้อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าจะกินกับแจ่วกะปิเด้อจ้ะ กินกับน้ำพริกกะปินะคะ เขือม่วง ชุบไข่ทอดทำง่ายๆ สไตล์ยาย่านะคะทุกคน อยากกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละค่ะ ไม่ทำตามสูตรใคร ทำสุกตามใจตัวเองค่ะ <laughs> ไม่ทำตามสูตรใคร ทำตามใจตัวเอง ใช่ไหมคะ ได้ฉายาใหม่ละยาย่า เตานี้รู้สึกว่านานร้อนมากนะคะ เพราะว่าเคยเปิดเอาไว้ทิ้งไว้นานๆ แล้วไม่หม้อตั้งไฟอะไรประมาณเนี้ย มันจะทำให้หัวเตาค่อนข้างจะพังเนาะ ต้องรอให้มันร้อนๆ ก่อนเนาะจ้ะ บ่ซุปแป้งเด้อจ้ะ ซุปไข่จ้ะ ซุปไข่ทอด มะเขือกินกับน้ำพริกกะปิ อร่อยอร่อยเลยค่ะ ทุกคน วันนี้นึกอยากกินน้ำพริกกะปิ ปลาทอด ย่างปลาลัก ย่างปลาแซลมอนเนาะจ้ะเนาะ เช็ดก่อนห้องมันนี่ สกปรก เบิ่งให้แน่เด้อจ้ะท่านผู้ชม เบิ่งให้แน่ เบิ่งให้แน่ คันช้าก็ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ น่ะ น้ำมันยังบ่ฮ้อนเลยจ้ะทุกคน อาหารยาย่าวันนี้นะคะทุกคน มีทอดปลาแซลมอน น้ำพริกกะปินะคะ แตงมะเขือ กะอัน น้ำซุปนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ต้มพอได้กิน แล้วก็มะเขือซุปไข่ทอดเด้อจ้ะ อร่อย อร่อยเลยค่ะ อันนี้ยายาเอาแตงกวาใส่ เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะ แบบบ่ยัดไส้ หั่นใส่แต่มันนั่นล่ะจ้ะ แล้วก็มีผักกาดขาวหน่อยหนึ่ง หมูสับเนาะจ้ะ หมูก็สับเองนะ แล้วก็ผักชีเนาะค่ะ ต้นหอม แค่นั้น นี่ค่ะ มีเท่านี้ละจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินกัน แซ่บๆ แจ่วกะปิเนาะจ้ะเนาะ ทอดปลาแซลมอน บ่มีปลาทูจ้ะ ก็เลยทอดปลาแซลมอน